พาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวอื่นกันก่อนนะครับไปดูทางด้านตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ครับก็เร่งติดตามจับกุมผู้ที่ก่อเหตุฆาตกรรมหญิงอายุ 56 ปีเสียชีวิตและทำร้ายชายอายุ 22 ปีจนได้รับบาดเจ็บสาหัสมาดำเนินคดีครับซึ่งล่าสุดครับรู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับซึ่งบ้านก็อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 100 เมตรเท่านั้นเองครับ ตำรวจชุดสืบสวนภูธรจังหวัดนครสวรรค์ประชุมเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อคลี่คลายคดีที่มีผู้ก่อเหตุใช้ของมีคมสังหารนางสาวรัฐคณิศรจารุพัฒน์กิติโชติอายุ 56 ปีเจ้าของห้างหุ้นส่วนจำกัดเรติกรุ๊ปในตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์เสียชีวิตแล้วก็ทำร้ายนายรุจิภาสโชติธรรมอายุ 22 ปีได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ ล่าสุดครับเจ้าหน้าที่รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะครับก็คือนายชโนชัยวงแสนซึ่งก็เป็นเจ้าของธุรกิจน้ำดื่มมีบ้านอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณ 100 เมตรเท่านั้นครับเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดนะครับที่อยู่ตรงข้ามกับบ้านของผู้เสียชีวิตสามารถบันทึกภาพผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้ครับโดยช่วงเกิดเหตุเวลาประมาณ 9 นาฬิกาของวันนี้ครับนายชโนชัยได้ขับรถจักรยานยนต์ไปจอดหน้าบ้านผู้ตายแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านครับจากนั้นก็เดินออกมาเวลา 14 นาฬิกาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปครับ โดยหลังจากรู้ตัวครับตำรวจได้บุกไปที่บ้านของผู้ก่อเหตุทันทีแต่ยังไม่พบตัวครับและจากการสอบถามเพื่อนบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียงบอกว่าวันเกิดเหตุครับพบว่าผู้บาดเจ็บคลานออกมาขอความช่วยเหลือโดยมีบาดแผลจากการถูกแทงและถูกมัดมือมัดเท้าจึงได้แจ้งตำรวจและรถพยาบาลครับ ขณะที่นายอำนวลวงแสงพ่อของนายชโนชัยบอกว่าขณะนี้ก็ยังไม่สามารถติดต่อได้นะครับหากลูกชายเป็นผู้ก่อเหตุจริงก็อยากให้ขอเข้ามามอบตัวกับตำรวจครับ
โนถ้ามึงทำผิดมึงก็มารับผิดนะ
อืม
เพราะไหนมึงก็ทำเขาไปแล้วอ่ะ แค่นี้เนี่ยไม่ต้องกลัวลักติดคุกไม่ลำบากลักไปดื้ออย่างเดียว
ให้กลับมามอบตัวเนาะ
ให้กลับมามอบตัวซะ
ครับผมครับครับ
เพราะว่าพ่อเคยไปทำงานในคุกมาไม่มีอะไรลักอย่าดื้ออย่างเดียว เขาสั่งให้ทำอะไรก็ทำมีข้าวกินดีกว่าจะหนี
หนีไปก็ลำบาก
หนีไปก็ลำบากทำก็จริงนะ
ล่าสุดครับตำรวจได้กระจายกำลังลงพื้นที่ต่างๆครับเพื่อที่จะเร่งติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีครับเนื่องจากว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญประชาชนคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้นะครับ ส่วนสาเหตุที่ตั้งไว้มี2ประเด็นนะครับก็คือเรื่องส่วนตัวแล้วก็การฆ่าชิงทรัพย์เนื่องจากว่าในบ้านนั้นมีร่องรอยการต่อสู้และการรื้อค้นเอาทรัพย์สินไปหลายรายการครับ พา